สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนพระธาตุผาเงา ชมวิวนะครับ ฝั่งที่เห็นนี้คือเชียงแสนนะครับอำเภอเชียงแสน นู่นดอยสะโง ดอยสะโง มาทางขวามือก็จะเป็น เห็นไกลๆไหมครับที่เป็นตึกๆตรงโน้น สามเหลี่ยมทองคำ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ สามเหลี่ยมทองคำนี่ นี่สามเหลี่ยมทองคำ แม่น้ำโขงไหลยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆยาวมากเลย นางสาวฟิฟิลอันนี้นางสาวฟิฟิลนะครับสาวอาขาชนเผ่าอาขา พูดไทยไม่ช้า นะครับ
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
ได้ลูกชายหนึ่งคนชื่อน้องทันทัน กูเอาแครอทมาฝาก <laughs> อยากให้เธอได้กิน <laughs> พระธาตุครับพระธาตุผาเงา ก็ไปตามแม่น้ำนี้เรื่อยๆก็จะไปถึงอำเภอเชียงของ อืม อืม โอ้ยนั่นฝั่งลาวกำลัง ฝั่งลาวกำลังก่อสร้างอะไรเนี่ยทำถนนมอเตอร์เวย์ น่าจะเป็นทำถนน วิ่งไปที่จีนนั่นเนี่ยเส้นเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดี
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดี